โอ้โห ลองนึกภาพดูสิว่าคุณเป็นแฟนซูชิตัวยงที่รอคิวซื้อซูชิโร่มาหลายปี แต่พอได้ยินข่าวลดราคาก็รีบมารอทานอย่างตื่นเต้น แต่แล้วกลับพบว่าซูชิเมนูโปรดของคุณกลับแพงขึ้น นี่แหละคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ทำให้ผู้บริโภคหลายคนรู้สึกว่าถูกหลอกลวงจากแบรนด์ที่เคยน่าเชื่อถืออย่าพลาดอ่านต่อ เพราะเรื่องนี้เต็มไปด้วยเรื่องราวที่น่าสนใจและอาจสร้างความขัดแย้งในสายตาคุณเลยทีเดียว ในโลกธุรกิจอาหารที่มีมูลค่าหลายพันล้านบาทปีไหนก็มีเทรนด์ใหม่ๆที่มาแรงไม่ซ้ำใครบางปีอาจเป็นอาหารเกาหลีที่ครองใจหรืออาหารจีนอย่างหมาล่าที่ทุกคนพูดถึงแต่สำหรับหมวดอาหารญี่ปุ่นนั้นมันยังคงแข็งแกร่งและเติบโตอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นชาบูที่ร้อนแรงซูชิที่สดใหม่ปิ้งย่างยากินิกุหรือราเมนที่หอมกรุ่นมีแบรนด์ใหม่ๆเข้ามาเพิ่มสีสันในตลาดไทยเรื่อยๆและหนึ่งในสนามที่ดูเดือดมากที่สุดก็คือซูชิสายพานนี่เอง เพราะประเทศไทยเราได้ต้อนรับแบรนด์ดังจากญี่ปุ่นมาอย่างไม่หยุดยั้งผู้บริโภคที่อยากลิ้มรสซูชิจากร้านโปรดมักต้องเผชิญกับการต่อคิวที่ยาวเหยียดเมื่อความต้องการสูงขึ้นการแข่งขันก็ยิ่งรุนแรงขึ้นตามมา ทว่าด้วยแบรนด์ชื่อดังอย่างซูชิโร่ซาชิโร่ที่เป็นเบอร์ต้นๆจากประเทศญี่ปุ่นมันได้สร้างกระแสตอบรับที่ยอดเยี่ยมเมื่อเข้ามาทำตลาดในไทยเพราะไม่ว่าจะเปิดสาขาใหม่ที่ไหนก็มีลูกค้าแฟนคลับเข้าคิวกันแบบแน่นขนาดเพื่อมาลิ้มรสซูชิและเมนูเด็ดๆที่อร่อยเปี่ยมปริมาณ แต่ล่าสุดซูชิโร่ได้ทำการปรับราคาโดยการขึ้นราคาสำหรับเมนูหลายรายการในขณะเดียวกันก็ลดราคาบางเมนูลงด้วยทว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือดราม่าอันใหญ่หลวงเพราะผู้บริโภคได้แสดงความไม่พอใจอย่างหนักและตั้งคำถามว่าลดราคาแบบไหนกันแน่ที่ทำให้อาหารหลายอย่างแพงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดยิ่งกว่านั้นแบรนด์เองเลือกที่จะสื่อสารเพียงแง่มุมเดียวคือการประกาศลดราคาบางเมนูพร้อมกับยกปรัชญาของแบรนด์เพื่ออธิบายกับลูกค้าดังนี้ ด้วยปรัชญาของซูชิโร่ที่ต้องการให้ทุกท่านได้ทานซูชิที่ทำให้อิ่มทั้งท้องและอิ่มทั้งใจ เพื่อตอบแทนการสนับสนุนจากลูกค้าเราจึงได้เพิ่มความหลากหลายของเมนูและปรับราคาบางเมนูลงเพื่อให้ทุกคนได้อิ่มอร่อยกับซูชิของเราได้มากขึ้น และด้วยความสำเร็จในการนำเข้าวัตถุดิบในปริมาณมากทำให้เราสามารถควบคุมต้นทุนและส่งต่อความคุ้มค่าให้ทุกท่าน ซูชิโร่ขอขอบคุณจากใจและสัญญาว่าจะมอบความสุขผ่านรสชาติของซูชิให้ทุกคนต่อไป สำหรับราคาใหม่ที่ปรับปรุงแล้วนั้นมีดังนี้ จานขาว 30 บาท จานแดง 40 บาท จานเงิน 60 บาท จานทอง 80 บาท จานดำ 100 บาท ตัวอย่างเมนูที่ปรับลดราคาลงเช่นจานขาวอย่างไข่หวานที่อร่อยหวานหวานด้วยเนื้อไข่ที่สุกกำลังดี อินาริซูชิ ซูชิไส้ถั่วต้มที่กรอบนอกนุ่มใน แตงกวาโรลม้วนแตงกวาที่สดชื่น และสลัดทูน่า สลัดผักกับทูน่าที่แซ่บ ซึ่งขายในราคา 30 บาทเดิมเคยขาย 40 บาท หรือจานดำอย่างมากุโร 3 อย่าง รวมโอโทโรคัตพิเศษและโอโทโรคัตพิเศษโชยุอาบุริที่ลดจาก 120 บาทเหลือ 100 บาท ส่วนเมนูที่ปรับขึ้นราคาเช่นปลาฮามาจิ ปลาฮามาจิสดๆที่เป็นเมนูยอดนิยม ซึ่งเคยขาย 2 ชิ้นในราคา 60 บาท แต่ตอนนี้เหลือแค่ 1 ชิ้นในราคา 40 บาท ทำให้บางคนรู้สึกว่าคุ้มค่าลดลงกุงกังซูชิ ซูชิรูปกล่องที่บรรจุไส้ต่างๆ อย่าง luxury ซึ่งขึ้นจาก 40 บาทเป็น 60 บาท หรือหอยเชลล์หอยนางรมที่ใหญ่โต ที่ปรับเป็นจัมโบ้และขาย 1 ชิ้นในราคา 100 บาท จากเดิม 2 ชิ้นในราคา 80 บาท รวมถึงมารุโกะซอสโชยุ ซอสญี่ปุ่นที่หอมอร่อย และขนมหวานโฮมเมดอย่างพานาคอตต้าวาราบิโมจิ และมันเชื่อมญี่ปุ่นที่ขึ้นจาก 40 บาทเป็น 60 บาท การประกาศลดราคาครั้งนี้ได้สร้างกระแสวิพากษ์วิจารณ์กลับมาอย่างรุนแรง เมื่อผู้บริโภคแสดงความเห็นอย่างดุเดือดและตั้งคำถามกับแบรนด์ว่าทำไมถึงเน้นขึ้นราคาสินค้าแบบนี้ อย่างไรก็ตามหากมองจากมุมธุรกิจการปรับราคาแบบขึ้นลดนี้ถือเป็นการจัดการต้นทุนอย่างฉลาด โดยเฉพาะกลุ่มที่ลดราคาร้านได้อธิบายถึงการนำเข้าวัตถุดิบจำนวนมาก เพื่อลดต้นทุน แต่สำหรับเมนูที่ขึ้นราคายังไม่มีคำอธิบายที่ชัดเจนทว่าธุรกิจทุกอย่างล้วนต้องพิจารณาถึงผลประกอบการและความสามารถในการทำกำไรเพื่อให้ร้านสามารถดำเนินต่อไปได้ และในประเทศไทยร้านซูชิสายพานมีหลากหลายแบรนด์ให้เลือกเช่นซูชิโร่ ซาชิโร่ คาซึมิโดริ คอซูมิโดริ คูระซูชิ คาราซูชิ คาปะซูชิ แคปะซูชิ เกนกิซูชิ เจงคิซูชิ และฮามะซูชิ แฮมะซูชิ เป็นต้น ซึ่งแต่ละร้านมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่อาจเหมาะกับผู้บริโภคคนละแบบ แต่เฮ้ยนี่แหละจุดที่น่าสนใจจริงๆ เพราะหลายคนอาจมองว่าการลดราคาบางเมนูขณะขึ้นราคาอีกส่วนเป็นกลยุทธ์ทางการตลาดที่ฉลาดเพื่อรักษาฐานลูกค้าโดยไม่สูญเสียรายได้ แต่ก็มีเสียงวิจารณ์ว่ามันเป็นการหลอกลวง เล็กๆ เพราะผู้บริโภคบางคนรู้สึกว่าถูกบีบให้ซื้อเมนูแพงขึ้นโดยไม่รู้ตัว และนี่คือสิ่งที่หลายคนมองข้ามไป ความสมดุลระหว่างความพอใจของลูกค้ากับความอยู่รอดของธุรกิจบางทีการปรับราคาแบบนี้อาจเป็นการเตรียมพร้อมสำหรับต้นทุนที่สูงขึ้นในอนาคต เช่นจากราคาวัตถุดิบหรือค่าแรงแต่คุณคิดอย่างไร มันเป็นการเคารพผู้บริโภคจริงๆ หรือแค่กลวิธีเพื่อเพิ่มกำไร อย่าลืมแชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างนะ บอกเราว่าคุณเห็นด้วยกับการปรับราคาแบบนี้หรือไม่ และถ้าคุณเป็นผู้จัดการร้านคุณจะทำอย่างไรเพื่อแก้ปัญหานี้